สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ต้อนรับเข้าสู่ STYLEMAI Channel ครับ วันนี้ใหม่ก็พาทุกคนนะมาอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยและเราเดินทางมาอยู่กันที่อำเภอสวรรคโลกนะครับอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟสวรรคโลกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนนั้นไปถ่ายรูปกันที่นี่เนี่ยคือเขาจะมีการเพ้นตามฝาผนังหรือที่เรียกว่ากราฟฟิตี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนั้นไปดูกันนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นหมู่บ้านที่ย้อนยุคหรือว่าเป็นหมู่บ้านแบบเดิมๆในสมัยก่อนเลยนะฮะที่เขามีการเพ้นรูปต่างๆด้วยนะครับแล้วก็วันนี้รูปจะออกมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับสถานที่ที่เราจะมาถ่ายรูปกันอยู่ที่ถนนกลางเมืองนั่นเองนะฮะก็สามารถเดินเข้าไปในตรอกซอกซอยได้เลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าในตรอกนี้เนี่ยก็จะมีจุดกราฟฟิตี้หรือว่าการเพ้นฝาผนังเนี่ยหลายจุดเลยทีเดียวครับ มาประเดิมกันที่จุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นจุดสำหรับการเพ้นเหมือนเป็นรูปดอกไม้ลายกนกนั่นเองนะครับเขาก็จะมีข้อมูลบอกไว้ด้วยนะฮะว่าแต่ละภาพเนี่ยศิลปินท่านใดเป็นผู้รังสรรค์นะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยคุณริซ่านะครับเป็นศิลปินชาวกัมพูชาได้รังสรรค์เพ้นผนังภาพนี้เอาไว้นั่นเองครับ เดินมาตรงข้ามกันเลยนะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งให้เราได้ถ่ายรูปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับภาพนี้เนี่ยรังสรรค์โดยคนไทยนะฮะชื่อว่าคุณจักริดอนันตกุลนั่นเองนะครับก็เป็นภาพอาร์ตที่แบบอาร์ตจริงๆ ตรงบริเวณตรอกที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านแถวติดติดกันที่เขาสร้างในสมัยก่อนยังไงวันนี้ก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะครับซึ่งก็ได้ feel นะฮะเหมือนเราเนี่ยได้กลับมาย้อนอดีตกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองครับ ส่วนภาพนี้นะฮะก็จะเป็นภาพขนาดเล็กนะครับเป็นภาพของน้องหมานั่นเองแล้วก็จะมีเก้าอี้มานั่งให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับเป็นภาพคุณยายกำลังถือตะเกียบอยู่เลยซึ่งภาพนี้เนี่ยผู้รังสรรค์นะครับเป็นชาวสิงคโปร์นั่นเองครับ ส่วนรูปตรงนี้ก็ต้องบอกครับว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นรูปตุ๊กตาผู้หญิงนั่นเองนะฮะที่ข้างบนเนี่ยจะมีมังกรนะครับซึ่งศิลปินผู้สร้างเนี่ยเป็นชาวมาเลเซียนั่นเองครับ สำหรับภาพข้างหลังใหม่เนี่ยก็จะเป็นภาพท้องฟ้าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีเป็นรูปเลข9ไทยแล้วก็เขียนด้วยลายกนกนั่นเองนะครับพร้อมกับมีการตกแต่งสีสันให้สวยงามนะครับผู้ที่รังสรรค์ผลงานเนี่ยชื่อว่าคุณเจเป็นชาวไทยครับ ภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพที่ดูอาร์ตนะฮะออกเป็นแบบขาวดำเนาะผู้ที่รังสรรค์เนี่ยชื่อว่าคุณซีโนทูเป็นชาวสิงคโปร์นะครับก็สื่อสารออกมาเป็นรูปนักมวยที่มีรอยสักเป็นลายปลานั่นเองครับ จากที่เราไปถ่ายรูปตรงบริเวณในชุมชนที่เป็นฝาผนังบ้านนะครับก็เดินออกมาไม่ไกลกันเลยนะฮะตรงบริเวณนี้เนี่ยก็คือริมแม่น้ำยมนะฮะเขาก็มีรูปที่เพ้นตรงกำแพงที่กั้นริมแม่น้ำยมด้วยนั่นเองนะฮะเป็นภาพที่สื่อถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั่นเองนะครับก็เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นแนวยาวมากๆเลยทีเดียวและนี่ก็พามาเที่ยวกันที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คในการมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปนั่นเองนะฮะจากการที่ใหม่ไปเห็นภาพฝาผนังกราฟฟิตี้ต่างๆที่เราไปถ่ายหลายๆจุดแล้วเนี่ยก็จะมีหลากหลายศิลปินเลยนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาสิงคโปร์แล้วก็ชาวไทยเองก็สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มาเช็คอินกันที่นี่ได้นั่นเองนะฮะใครชอบคลิปนี้อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ได้ละกันนะครับครั้งหน้าใหม่จะพาเพื่อนๆนั้นไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามกับ STYLEMAI Channel วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะสวัสดีครับ